ถูกแล้วครับทุกคน ถูกกันไหนครับ ได้หนูด้วยครับ หนูสามตัวครับ หนูหวายนะครับตัวนี้ ตัวนั้นเป็นกระไหนครับ เอากล้วยใส่นะครับ เห็นไหมครับ ใส่ที่นี่ได้สามตัวแล้วนะครับ กรง หลังนี้ใส่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ได้สามตัวแล้ว สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้บ่าวใจก็จะพาไปยามกับดักนะครับ ที่บ่าวใจใส่ไว้เมื่อวานนะครับ ยามพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็กรงเหล็กนะครับ ไปดูกันว่ามันจะหมานไหมครับ นี่บ่าวใจไม่ได้บ่าวใจไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ก่อนที่ยามมานะครับ ได้หนูสามตัวนะครับ หนูหวายหนึ่งตัวนะครับ ไปดูกรงกันว่ามันจะถูกไหมครับ ไปกันเลยครับ บ่าวใจก็จะมาใส่ริมสวนนะครับ ที่ปักไว้แค่ครับ ที่บ่าวใจใส่ก็ข้างในนั้นนะครับ ไปดูกรงกันเลยครับ กรงเหล็กนะครับ ถูกแล้วครับทุกคน ถูกกันไหนครับ ได้หนูด้วยครับ หนูสามตัวครับ หนูหวายนะครับ ตัวนี้ ตัวนั้นเป็นกระไหนครับ เอากล้วยใส่นะครับ เห็นไหมครับ ใส่ที่นี่ได้สามตัวแล้วนะครับ กรง หลังนี้ใส่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ได้สามตัวแล้ว วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน วันหน้าเอาใหม่ครับ ได้กระไหนหนึ่งตัว หนูหวายหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็หนูนา สองตัวนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ วันหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคน บ๊ายบาย